ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแห่งม่วนชื่น เอาพี่น้องซาจนจนอ่ะต้นยางเนาะครับเนาะอ่ะแตกยอดเป็นคล้ายๆพญานาคครับผมเนาะที่สำคัญมองที่สถานที่แห่งนี้ เคยให้โชคให้ลาบมาหลายครั้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ทางช่องมีโอกาสเดินทางไปเนาะพี่น้อง ไปขอโชคนำเพิ่นเนาะ ไปรับชมรับฟังน้ำกัน เป็นแนวทางและพี่น้องเด้อฝากไว้ เพราะว่าสำหรับตัวเลขเนาะอ่ากับพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องต่างคนต่างเห็นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็มีเลขอ่าแม่น้อยเพิ่นไปจุดธูปขอก้อนไข่เลยพี่น้องเด้อไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ข่อยว่ามันออกเลข
โอ้เจ็บเจ็บ
อืม
หุ้นแล้ว
เจ็บมุมมุมนี่น่าน่าจะ
นี่
น่าจะงามครับ
เห็นบ่เจ้าเห็น
แม่เห็นเป็นเลขสองบ่
เลขสองอีกเลขบนนี่มันตัวใดนี่ตัวหนึ่งนี่
อืม
นี่นี่เลขบนบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่
สี่บ่
บอกเปิดสี่สี่นี่เนาะ
หืม
สี่บ่เจ้าว่านี่ไหมนี่ไหมเอาตัวนี้นี่
ง่ายเป็นเรียบๆนั่นสั่นเนาะ
อืม
อย่าอย่าอย่าว่าตัวหมาแห้งมักเด้อโอ้
นี่ไหมสองขึ้นเพลอเลยนี่สองน้ำอีหลี
อืม
จ้าทุกไห
เอาจังไดกะ
โอ้
อ่าแม่น้อยเพิ่นสิมาจุดธูปพร้อมพี่น้องเนาะอ่ามาลุ้นไปนำกันเพราะว่า
ย
ขอเอา
อ่าเพิ่นสิมาขอเพิ่นเดิมก้อนหมู่ได้พี่น้อง
อืม
ผู้แรกเลยล่ะ
บ่ต้องอ่า
เป็นผู้แรกที่มาขอ
อืม
ลูกขอเพิ่ง
นี่ไหม
พาอาศัยบารมีของปู่ณจุดนี้เด้อค่ะเด้อ
นี่ไหม เป็นเลขตัวนี้
ครับผม
มาจุดธูปเสียงเลขเสียงเบอร์ แต่ว่ามื้อแรกพอแอบเพิ่นก็สิมาส่วน
อ่า
ของเพิ่นให้ทำพิธีแต่ว่ามื้อนี้
อืม
มาแล้วก็บ่อยากเสียเที่ยวค่ะก็คือว่าขออยากเฮ็ดเลยสุกๆมันๆค่ะบ่อยากเมื่อมือเปล่าก็คือว่ามาขอ
ครับผม บ่อยาก บ่อยากเมียมือเปล่า อ่า อืม
คันได้ก็จังคันแม่นก็ขอให้มันแม่นนำความฝันแม่น้อยเมื่อเด้อค่ะเด้อปู่ค่ะสาธุ
อ่า อืม
อย่าขึ้นอย่าลงเด้อปูไว้เอาตรงๆรถ
ค่ะเอาตรงๆนี่
อ่า
เอาสามตัวตรงๆรถ
ละ
เอาตัว
นำเมื่อบอกแม่น้อยโลด
เอาตัวมันสิออกรถ
อืมตัว
ค่ะ
เนาะ
ที่ออกรถ
อ่า
ขนาดบ่ได้เตรียมอีหยังซอกหายังเห็นอยู่
ครับผม อ่าเอา
นี่เด้เพิ่นเด้เพิ่นได้คักให้คักปานนี้ตัว
อื
เออกระจังคอยสภาเบิ้ง
ม
อืมค่อยเบิ่ง
ว่าหันบ่มีเดิเนาะเฮาเนาะเฮาเบิ่งบ่มีเดิเนาะ
สภาพว่าไป
เออเอาเพิ่นสิปวดทุกคน
เจ้าสิว่าสีน้ำหมูเดี๋ยวหมูมาคอยสิล้อมไปไว้เขาใกล้
อืม
<laughs> อยากมาขูดลงเพิ่น
เออ
อืม
นี่เด้ตัวเลขเพิ่นให้ขึ้นคักปานนี้ตัว
เออ
ครับผม
แม่นอีหลี
อือ
ตอนบ่ายเจ้าของที่มันสิออกมา
เออ
แต่เพิ่นก็สิมาปลูกผ้าปลูกหยัง
แต่เรานอนอยู่แต่ว่าเราอยากเฮ็ดวัดนั่นล่ะแต่ว่าพระเจ้าก็เลยว่า
เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วขุดเบิดห้องน้ำแม่เรียบร้อยเบิดแล้วฟืนไฟมันเดินเข้ามา
อันอันเพิ่นว่าจั่งซี้แนวอั่นเพิ่นอยากเฮ็ดวัดอยู่แต่ว่าอั่นให้ตัดกิเลสตัณหาบ่ให้ต้องไปยุ่งกับเมียนะแบบ
บารมีบ่พอ
อืมครับ
ว่าอั่นบ่ต้องไปนั่นกับเมีย
ให้บำเพ็ญเพียร
เออ
ไปบวชไปบวช
อ่า
อืมบวชแล้วเราเลยสิ
บ่แม่นบวชแยกแบบพระพุทธเจ้ากับอันพิมพ์ผ้ายโสธราโลดหั่นนะ
บวชแล้วเราสิกเราบวชแล้วนี่ บวชแล้วเรามาอยู่นี่แล้วมันมันบ่นั่น
อืม
คือพระเจ้า
ครอบครัวบัดยากกับลูกกับหลานบัดนี่
สิทธัตถะบวชเลย แบบนั้น
อ
โอ้ยืพ่อเอ้ยจักหน่อยลูกก็สิมากวดน้ำให้เด้อ
ม โอ้ยข่อยมักเลขตัวนี้
โอ้หมู่บ้านบ่สลัดบ่สลัด
อืม
ไทยจ่อๆแล้วเอามาชี้เบิ่ง
อืม
นี่แม่ไทยขี่ลงเลขตัวนี้ไหมแต่เลข
ขึ้นไปแล้ววันก็ดี
อืม
สองขึ้นมางามแล้ว
ลืมลืมสลัด
อุ้ยอยู่นี่มันสิเป็นอีหยังหั่นมันล้นลูก
นี่ตะกี้มามาวังหันบ่เห็นดิ
อ่า
ครับผม
เทียบว่าเรื่องมันเป็นเรื่องแปลกบ่สันเทียบว่า
เป็นเรื่องอภินิหารแน่หมู่
แปลก
เอ้ยแตกเงาไปแล้วไปเป็นจังซั่นวะนี่
นี่ อภินิหารปาฏิหาริย์มาด้วยกันทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าแย่ข่อยมายามไหนแล้วว่าเราฝันอีหยังเราบ่อยากมาดอกเพราะว่าเรา
เออ
อืม
บ่นั่นปานใดเราก็สิมาอยู่เราก็บ่มานั่น
เดี๋ยวได้แม่ไปไปหาน้ำมาหยาดกัน
มีแต่อันคันว่ามาทางนี้บ่อยากมาที่บ่ข่อยน่ะญาติ
ไหนเนาะขอน้ำได้ที่ยักหน่อยนะ เป็นได้ที่สุดน้ำเอามาเดี๋ยวไปหยาดดอกก็
เอาง่าย บ่เคย
เอาพี่น้องมาฟังเบิ่งไปน้ำกันครับผมเนาะ
แต่ว่ามาบางหันเทียบบ่เห็นนี่เนาะ
มันลุ้นไปน้ำกัน
อืมบ่เห็นมันก็
เอาแดง
อืม
ทำไงเนาะ
ครึ่งๆเนาะเห็นแดงครึ่งๆเลยนี่
อืม
เป็นแดงจริง
โอ้ยเนาะอีกตัวหนึงเนาะนี่เนาะบังข่อยเด้อ
ๆได้เลข
เด้อแดงขึ้นให้ได้จับได้จักใบเด้อ
เนาะ อย่าบังข่อยเด้อเพราะว่าข่อยเอ็นบ่เคยนั่นเจ้าเด้อนี่ใครหน้าใครตาเด้อปู่เด้อพาเพิ่นมาแล้วก็ได้
แม่มาแต่ไก่ลูกเต้าก็ได้
เออเพิ่นก็มาจากอุดรพุ่นเด้
โอ้มาทางนี้เห็นหงอนชัดเลยน้อยๆบัดนี้
อ
หึ
มาทางเห็นหงอนเห็นหงอน
ไป
เอาไป
ชัดเว้าขึ้นเลยเด้
ย่างหาต้องหา
ขออัน
มาส่วนทางนี้
เทียบเคยเห็นกกโพบ่กกโพเท่าในเขาบ่กกโพมันสิเป็นใบเนาะเฒ่ามันสิเป็นใบเหลี่ยมๆงามคือหยังนี่
นะพวกส่วนนั้นดังอยู่มาแห้งจะมาเห็นอยู่บ่ซ่องพวกนั้นพอท่องน่ะ
อืม
มันธาตุน่ะ
โอ้คุณน่ะ
มาบ่
ครับผม
เห็นอยู่ห้าเอายางพาราซะกัน
อืม
อืม
เน้นตัวนี้ซะกันค่ะ
อืม
เอามือนี่มาสวนยาง
ถ้าสวนยางนี่แล้ว
สวนยางพญานาค
อู้ยนี่ตัวเลขเลยนี่
เออ
พอหน้าค่า
อืม
อ้าเพิ่นให้
นาคราช
นั่นเลยนี่เฮ้ยเห็นไหม
อ่ามาลุ้นเลขทูปไปนำกันพี่น้องเนาะสำหรับอ่าหน่อยๆเพิ่นสิจุดประเดิมก้อนหมู่ได้พี่น้อง
จะแม่นขึ้นคักแท้น้อนี่แม่
อืม
มาย่ายเจียเจียวว่าสั่นเนาะ
บ่ให้เสียเที่ยวแนวเลยนี่นี่เด้เพิ่นคู่ขึ้น
อ่า
ขนาดป่วยๆเนาะ
ให้แล้วนี่สองนี่
อืม
ลุกได้ไว้เข้ามามาขอเลข
ย่ายเอ
ใจรักกันเตี้ย
น้อย
อย่ายเสียเสียวพี่น้อง
อืม
เอาน้ำเกลือโยกใส่เงียบเงียบหันแล้ววะ
อืม
เพิ่นบอกเลข
แต่พ่อว่าผู้หนึ่งดำหน้าตากแดดเนี่ยบ่ไปใกล้เนาะโอ้
อืม เอามาลุ้นเลขทูปไปนำกัน
แต่คนไข่บ่บอกกัน
เนาะ สำหรับตัวแดงอยู่ต้นกะ พิจารณาเอา
อืม
เด้อพี่น้องเด้อตัวที่ว่าว่าคุณแม่เพิ่นเห็นแดงๆอยู่หั่น
เออ
นี่แม่ดีๆเด้อนี่
อืมถ้า
เรื่องที่เขาตัดหญ้าออก
สองเห็นชัดเจนเนาะ
อ้า ดโธ่
อืม
ได้เห็นคักแท้เถาะ
อืม
อืม
เอาให้ได้สามตัวด้วยแม่
อืมเป็นกำลังส่องอยู่
หืม
ปาดแม่ดี
อืม
เอาแห้งดูแห้งขึ้นติ
อืม
มันจะได้
ถ้าพูดที่ให้มันก็คืนเด้อ
อืมอืมนี่หายอยู่นี่เนาะ
เออทีแรกเห็นเห็นแต่หาติ
หัวยังเนาะหัวยังเนาะ
เห็นแต่หา
หัวเก่าหัวศูนย์เนาะบัดที่นี่เนาะ
อืม
อืมไปทั้งศูนย์ผู้เดียวนี่เลขทูปก็ได้
อืม
หัวเก่าหัวศูนย์เนาะ
ไปว่าเก้า
อืม
อืม พี่น้อง
อืมสองบ่ลบเลย
โอ้สองอยู่สั่งมั่ง
อืมสองอยู่ตรงมั่งเลย
อ
เพราะว่ามันโคดไหม
ืม อ่า
อันนี้หาอยู่ที่เนาะฟังนี้เนาะหา
อ่า อ่า
หาก็ขึ้นครับตรงที่แม่บอก
อืม
อืมโอ้สองแดงครึ่งๆเลย
อืมบังได้บังตัวนี้นะ
อืม
ปู
เป็นเป็นที่แรกมากับยายที่มาเบิ่งมาเล่งเบิ่งเล่งเจ้าจีดเนี่ยโอ้ยหนีหนีเฮาสิหนี
เมียนมาแต่สายไหนจะมาเกิดซั่นมามามาเอาซั่นพวกข่อยสิเมียแล้วดิแม่
เอา เอาเลขทูปพี่น้องเด้ออืมเนาะ
ข่อยว่าตาจังสิบ่สิมา <laughs> ตาข่อยว่ามันเมียเฒ่าว่าซั่น
อืม
พี่อายตัวเฮาตัวว่าซั่นดอก
อืม
มามาเมียเถอะไปว่าซั่นดอก
โอ้ศูนย์ตัว
อืม
มาทางศูนย์แล้ว
แม่นบ่
หลักร้อย
ศูนย์ศูนย์นะครับ
โอ้เนาะมาอีกสมบ่ศูนย์เนี่ย
อืมศูนย์จะมาอีกบ่ฮะ
อืม
มาล่างแล้วก็ขึ้นบนอีกศูนย์ล่างสองเทื่อเลยมีสิทธิ์มาได้
สองสี่สอง
อันนี้ลูกหลานมาแต่น้ำพุ่มปูแสนค่ำเด้อค่ะปูเอ้ย
อืม
ถ้ามันอยู่ช่วยกันรถ
อันไหนปู ปูน้องสันตอนี่ปูหยังน้อค่ะสายพญานาคคือกันนี่ละตา บอกมาว่าพญานาคคือกันนี่อยู่นี่ซื้อหยังพุ่มเจ้าพุ่มเพิ่นแม่ตา
บ่รู้
ไทย
เนี่ย
บ่รู้
ยังว่ารอพอจำเขาไม่เขาสิรู้ยังว่า
อื
ข่อยบ่
เออ
ให้ให้ให้พอจำมา
รู้ดิ
มให้ให้ให้เพิ่นมา
สื่อสาร
เพราะข่อยบ่รู้จักดิ
สัมผัสก่อนเจ้
อืม
จ้า
อืม
เอ่อก่อนเพิ่นสิสัมผัสเฮาเอาก่อนก็เลย
เอาก่อนเลยขอก่อนเลย
อืม อ่า
เป็นไหนเขาก็เอา
แต่ถ้าพ่อจำมากก็สิไล่ไปหาเจ็บตัวให้เจ็บไล่ไปเลยตัวเนาะ
อ่า
เจียงเจียที่ไปนั่นเธอที่ไปรอบทางอื่นถึงโง่ขึ้นมาสี่โมงก็เสียเวลาก็
อืม เอาศูนย์เด้อพี่น้องเด้อศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเลขทูบเด้ออ่าศูนย์มาก่อนไข่พี่น้องเอาต้องแยกแยะเด้อพี่น้องระหว่างอ่าตัวเลขอ่าที่จุดทูบเนาะกับตัวเลขที่เพิ่นเห็นอยู่ต้น
อ่า อืม
เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง
อืม
อืมมันนั่น
ไปสิคุ้มบอกตัวนี้นั่นเลย
อืมต้นนั้น
เดี๋ยวเนาะปู
อืมแต่ว่าสองเห็นชัดเจนแล้วนะแม่เนาะ
เห็นสองผักตัดเก่งเลย
อืม
เห็นสองตัวเดียวสิแปลให้เด้อ
อืม
ผู้ยิ่งน้ำซีกับสองซีซีสองไปเลย
อืม
ผู้เห็น
อืม
แปลเขาเตะเขากูเจ้าของรุ่นแล้ว
อืม อืม
นี่สองอีก
มันคือที่มาตำคักแท้
หืม
จังว่า
จังไหนอะจังไหนจังว่าจังสั่น
เออว่าออกวันหยัง
เออก็มาศูนย์กับหนึ่งแล้วตัวทุดท้ายที่ตัวใดืตัว
อ ม
โอ้ยจะเป็น
สองอีกศูนย์หนึ่งสองเมื่อกี้เพิ่งออกไป
อืม
ต้องนึงหันกับศูนย์
อืม
บ่อันนี้แม่นอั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 น
ก็เลย
มันออกวันที่อีหยังบัดนี้
งามเนาะ
อืมเลขสวย
ฮะมันต้อง
วันที่สิบหกแล้ว
เลขสวยมาก
มันออกวันหยัง
มันหยัง
วันที่สิบหกเนี่ย
วันพฤหัสครับ
อืม
แม่นบ่
คุณละครับ
คันมาเทื่อหน้าลูกหูหมองหูหยังแล้วลูกก็สิบ่มามือเปล่าดอกพ่อเอ้ยลูกก็สิถือแนวติดไม้ติดมือ
อืม
มาอยู่
ให้เพิ่นมาสื่อสารก่อนว่าเพิ่นอยากได้อีหยัง
สื่อสารว่ามีเส้นบ่สินำไป
ให้เพิ่นมาสื่อสารก่อน
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว่าเพิ่นอยากได้อีหยัง
มาแล้ว
อืม
อืม
ผู้แสนคำนำ
อืม
อืม
มาเนี่ยพามา
อืม
แสดงว่าเพิ่นหูจักกันกับผู้แสนคำอยู่เนี่ย
อืม
สัมผัสแม่ได้ละเอียด
อืม มาแล้วนะ
ลูกมาลูกก็บ่ได้มาลบหลู่อิหยังลูกมาด้วย
คืองามแท้เนาะงามตัวบ่มักนี่เนาะโอ้ย
ใจมัก
อืม
เพราะลูกบ่ได้เตรียมนี่แหละคือกฐินแลนเพิ่นว่าต้องมาใจมัก
เอามาลุ้นตัวที่สามน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
เอา
ศูนย์หนึ่ง
อืม
เนาะ
แต่ว่าศูนย์หนึ่งศูนย์เด้อ
เออ
เอาแม่
แล้วจังหวะ
เออ ว่า
สิ
มันไม่แน่นะทุกตัวมีโอกาสออกหมดครับเนาะเลขทุกตัวออกได้หมดทุกตัวเนาะอืม
แม่น เป็นไปได้
แต่หนึ่งศูนย์ก็เพิ่งออกไปยกยก
เมื่อเพิ่นสิให้เฮาใหญ่เดิเนาะ
อืม
เพิ่นสิใหญ่เฮาเพราะว่าให้เฮาจับใส่กัน
ศูนย์หนึ่งห้า บ่ได้เฮ็ดเด้อตู้น
เพิ่นสิให้เฮา
แต่ตาแอนผู้เลือกเด้อนี่เป็นผู้
เพิ่นสิให้เฮาอันนั้นนะ
เลขห้า
อืม
ศูนย์หยังพี่น้อง
ออกวันพุธติ
มันพฤหัสกะ
ออกวันที่หัส
หกบ่ห
กันหกเขา
อืมคลืมมาแล้ว
เขามาหาแห้งหมดแล้วเลขมักเลขหกแล้ว
อืม
ตัวสุดท้ายสามตัวแตกบนล่างเลยเด้อปูเด้
อ่า
จังว่า
อ
ขอสามตัวรถเนาะ
อันนี้ย่านเป็นบุญอยู่ว่ะ
เปิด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 คู่ไปเนาะ
บัดนี้สิระบุให้เลย แต่ว่า
อืม
ชาติกำเนิดต้นกำเนิดของอันนี้นี่
อืม
หางกีดีคือหาคือไม่น้อยว่าแท้
หาบ่
เป็นบุญ
นี่คือไม่น้อยว่าแต่หางกีดีสอดออกมา
อยู่ผู้แสนคำนี่สีฟันธงเป็นล่าง
อืม
แต่ว่าเมืองหนึ่งหันมาบุญ
เฮ้ยเบิ่งคือหาเบิ่งคือหกหมาแห่งได้บัด
คอยว่าหาก็เลขงามอยู่แล้ว
ก็ทอขันเป็นตัวตัวหาก็งามอยู่ดีคือว่าน่ะถ้ามันหางามนี่เด็ก
งาม
เดี๋ยวเรามานอนเราเคยฝันเราไปซื้อสิบเอ็ดเนาะเถาเราได้เนาะเถาเนาะเราได้ถือเลขสามตัวเนาะเถาเนาะ
อืม อื
เราได้
ม
เจ้าของคนได้ถือ
เลขสามตัวพุ่นน่ะ
พระเออได้หอดสามตัว
เพิ่นได้ซื้อหกล้อตัวเจ้าของคนน่ะ
โอ
เราอยู่ได้อยู่เรื่อย
้
เพิ่นได้ซื้อหกล้อตัวเราซื้อ
อยู่ตะกี้น่ะ
อืม
อันเราเราฝันเลย
เราถือเลขเรามาพุ่มได้ยามใดเราฝัน
บ่อนที่แรก
เป็นบุญอยู่เนี่ย
โมแมนข่อยฝันบอกเราสะดอกฝันว่าอั่นศูนย์มันมันมันอันมันได้มันศูนย์ศูนย์หาแหม่แต่ว่าตะกี้บ่เคยซื้อเลขข่อยไปนอนบางเฝ้าอีพ่อน่ะ
อ
บ่มักืซื้อเลขเนาะเถ่าแต่
ม
มาดิ
ว่าไปอยู่แต่ว่ามันบ่ซื้อ
ไอ้สองตัวหนึ่งพอเสิร์ช
เอา บ่มีอันมาตัวนั้น
เพิ่นดับไปแล้ว
เพิ่นดับไป
เอา
ขั้นแมนกับสิแมน
อืม
โอ้ยเอา
เอา
เพิ่นให้ซ้ำนั่น
เอาเอาเอาตัวชัดเจนนะครับผมเนาะ
เพิ่นให้ซ้ำนั่นเลย
เพิ่นให้เท่านี้
อ
อืม
อื
ื
ม
ม
ให้ตัวใด
บ่เป็นซื่อ
มา
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เพิ่นดับเรียบ
บ่ล่ะนี่เด้ห้านะนี่เด้
บ่ชัดเจนเนี่ยแม่
บ่ชัดเจนบ่ต้องเอา
เนาะ
มันบ่ชัด
อย่าไปอย่าไปบอกว่าเรื่องบ่ชัดเจน
อืม
อันมีถูกเด้ออันเท่านี้บ่แม่น้อย
เอาก็ได้มาแล้ว.